สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเราก็จะมาทำการวิเคราะห์อยู่ 3 คู่เด็ดเช่นเดียวกัน เริ่มต้นกันที่ฟุตบอล FA ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของลีเวอร์พูล ซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันวันที่ 24 มกราคมเวลาเที่ยงคืนนะครับตามเวลาประเทศไทย สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของตารางพรีเมียร์ลีกผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 2 ประตู สำหรับปีนี้นะครับลงเตะในบ้าน 9 นัด ชนะ 4 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 12 ประตู เสียไปทั้งหมด 13 ประตู เก็บได้ 14 คะแนน ส่วนฝั่งของลีเวอร์พูลครับผู้มาเยือนตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางสำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับเสมอ 3 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 1 ประตู เสียไปทั้งหมด 3 ประตู สำหรับปีนี้นะครับเล่นเป็นทีมเยือน 9 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 16 ประตู เสียไปทั้งหมด 13 ประตู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดที่แล้วออกไปชนะฟูแล่ม2-1 ในเกมลีก นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างโซชานะครับน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้พอล ป็อกบา แล้วก็เฟสเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดส มาคาเรตฟอร์ด และก็อองโตนี่ มาร์ชิยาน จะเล่นเป็น 3 กองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอีดิสัน คาวานี่กองหน้าของทีมในการยิงประตู ส่วนลิเวอร์พูลครับนัดที่แล้วลงเตะในบ้านแพ้กับเบิร์นลีย์0-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเจเจนครอปน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-3-3 โดยให้ไวนัลดุม จอร์แดนเฮนเดอร์สัน แล้วก็ติอาโกเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ และก็โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 3กองหน้าของทีมในการยิงประตู รูปแบบเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มกำลังเข้าฝัก 10 นัดหลังในลีกนะฮะชนะมา 8 เสมอ 2 ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง นักเตะกำลังท็อปฟอร์มนะครับมาเจอกับลิเวอร์พูลที่มีปัญหาในเกมรุกมา 5 นัดหลังไม่ชนะใครเลย เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 1 ประตู เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเน้นเกมตั้งรับ แล้วก็รอจังหวะสวนกลับเหมือนเดิม ส่วนลิเวอร์พูลครับก็จะเล่นเกม pressing ตามที่ถนัดถ้าวัดเรื่องความมั่นใจและก็เรื่องความเฉียบขาดในการทำประตู ต้องยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็จะเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับเกมนี้ สำหรับคู่ต่อไปครับเป็นศึกบุนเดสลีกาครับซานเก้04พบกับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันที่วันที่24 มกราคม เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับในลีกเตะกันทั้งหมด 109 ครั้งซานเก้04ชนะไป 19 ครั้ง เสมอ 28 ครั้ง แพ้ 62 ครั้ง สถิติ Head to Head 7 นัดหลังสุดครับซานเก้04แพ้ 7 นัดรวดนะครับเจ้าบ้านซานเก้04นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สุดท้ายของตารางการแข่งขัน ผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 1 นัด แพ้ 4 นัด ยิงได้ 5 ประตู เสียไปทั้งหมด 9 ประตู ปีนี้ลงเตะในบ้าน 9 นัด ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 6 นัด ยิงได้ 8 ประตู เสียไปทั้งหมด 15 ประตู เก็บได้ 5 คะแนน เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนครับบาเยิร์นมิวนิก ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน ผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 5 นัดรวดนะครับโอ้โหเป็นสถิติที่สุดยอดจริงๆสำหรับปีนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเล่นเป็นทีมเยือน 9 นัด ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 19 ประตู เสียไปทั้งหมด 14 ประตู ซันเก้ 04 เจ้าบ้านครับนัดที่แล้วไปแพ้ให้กับโคโรส 1-2 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเดวิส วักเนอร์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้เบนชาแมง ตอมบูรีจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนเบนิโต รามาน มาร์คอุด และก็อาร์มีน ฮาริส จะลงเล่นเป็น 3 กองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับแมทธิว ฮอฟที่จะลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมในการทำประตู บาเยิร์นมิวนิกครับนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปชนะเอาบวก 1-0 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างฮันส์ดีเตอร์ฟริกน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้เลออนโกเรนกา และโยชัวคิมมิสจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนเซิร์สนาบี้และก็โทมัสมุลเลอร์เนี่ยและก็อีกคนหนึ่งก็คือคิงส์ลีย์โกมองจะลงเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโรเบิร์ตเรวันลอฟสกี้กองหน้าตัวเป้าของทีมในการยิงประตูซันเก้ 04 นะครับยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอ 10 นัด หลังแพ้ไป 7 นัดทำให้ยังจมอยู่บ๊วยตาราง นัดนี้มาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงที่ชนะมา 5 นัดรวดนะครับที่จะเปิดเกมบุกเข้าใส่ฝั่งเจ้าบ้าน ด้วยคุณภาพของนักเตะและก็ฟอร์มการเล่นที่ดีกว่า จะทำให้บาเยิร์นมิวนิกนั้นสามารถบุกเอาชนะซานเก้ 04 ไปได้อย่างขาดลอยนะครับ และก็คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ของลาลิกาสเปนสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเอเลติโกมาดริดพบกับบาเลนเซีย และก็ทำการแข่งขันวันที่ 24 มกราคมนะครับเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมในลีกครับเตะกันทั้งหมด 59 ครั้งแอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะไป 21 ครั้ง เสมอ 18 ครั้ง แพ้ 20 ครั้ง สถิติ Head to Head 7 นัดหลังสุดครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะไป 3 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 5 นัดรวด ยิงได้ 9 ประตูเสียไปทั้งหมด 2 ประตู ปีนี้ลงเตะในบ้าน 9 นัด ชนะ 8 นัด เสมอ 1 นัด ยิงได้ 21 ประตู เสียไปทั้งหมด 2 ประตู เก็บได้ 25 คะแนน ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนครับบาเลนเซีย ตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 ของตาราง ผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 4 ประตู เสียไปทั้งหมด 5 ประตู ปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน 9 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 4 นัด ยิงได้ 10 ประตู เสียไปทั้งหมด 12 ประตูแอตเลติโกมาดริดครับเจ้าบ้านนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปเอาชนะอิเบบา 2-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างดิโอโกซิเมโอเน่นะฮะน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 3-5-2 โดยให้ยันนิก การาสโกจะลงเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและขวา ส่วนซาอูกิเกส และก็มาโกส ยอเรนเต้นะครับจะลงเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับรุยโชเลส และก็อังเครคอเรอานะฮะสองกองหน้าของทีมในการยิงประตู บาเลนเซียครับทีมเยือนนัดที่แล้วลงเตะในบ้านเสมอกับ โอซาซูน่า1-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างอัลเบิร์ตเซลาเดสน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-4-2 โดยให้เดนิสเชริเชฟและก็เดเนียลวัสจะลงเล่นเป็นปีกซ้ายและขวา ส่วนอูรอสซาชิสและก็กาลอสโซเล่จะลงเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับมักซิโกเมสกองหน้าของทีมในการยิงประตู แอตเลติโกมาดริดครับกำลังท็อปฟอร์ม 10 นัดหลังนะครับชนะมา 9 นัด แพ้ 1 นัด ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ไม่มีนักเตะบาดเจ็บจากนัดที่แล้วฟิตสมบูรณ์ทุกคน มาเจอกับบาเลนเซียครับที่ฟอร์มกำลังตก 10 นัดหลังชนะนัดเดียว จนทำให้มีคะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียง 3 คะแนนเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดเกมบุกเล่น pressing ใส่บาเลนเซีย ที่จะเล่นเกมตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับเร็ว ส่วนเจ้าบ้านเกมรุกที่เฉียบคม และก็เกมรับที่เหนียวแน่นน่าจะบดเอาชนะบาเลนเซียไปได้อย่างขาดลอยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำบทวิเคราะห์ต่อไป เจอกันใหม่บทวิเคราะห์หน้าสวัสดีครับ